ว่าไม่กลัวมอเลย
ไม่แต่จีจี้กลัว สารคดีมด ไม่กลัวก็ไปเกรงมัน เห็นดูมันมันกำลังอพยพ
เอาไปยับใส่
เป็นมามันเดียววัวลบเลยตรงนี้มัวเลย มัวเม็ด
อืมอืม หมากนะหมากนะ
มันลูกปลวกเลยหมดนี่มันปลวกไม้อะไม่ใช่หมดปอเออ
หมด
หมดเลย
ลวกไหม
มันปวก
เอ
ลวกลวกลวก
อลูกปลวกเห็นดูมันจะมันกบนี่ หมดอันนี้
ลวกลวกลวก
หมดว่าปวก
นับเหมือนหมดแต่ว่า
หมดไม่หรอ
หมดหมดหมด
อยากอยากไป
ขี่หมดอะไรอ่ะ
ออกมาจากในตายหมายินนั่นเลย
เราไปอยากเข้า มาจากน้อย
หมายินนั่น
กูแว่มาเนาะ ใจแต่พูด ลวกพี่
ปวก ก็หัวปวก
อยากเข้าไปพูดอย่าต้อง
พูดอย่าจับมัน ตามตามโปนะ
พูดหน้าต้อง
ปวกไหมอ่ะ
มดจุกจุกจ้ามดจุกจุกจ้า
ผมมาแหละตอนมันปีนตรงนี้จ้ะ น่ากลัว
อ่า
มาไม่กลัวหมดขึ้นเลยเหรอ
ไม่กลัวกลัวเรื่อง
หมดขึ้นป้อม
ไม่ขึ้นสูง
แต่ถ้าเคยโทษแล้ว
ก็โวกเลยหมาม่าไม่ได้กลัวหมดเอ้าเพียนั่นเหยียบหมดอยู่นั่น เหยียบหมดอยู่นั่นในวัวนั่นนั่นหมดกบมัน ออกไปปล่อยหมดกบนั่นเออ บ้าไหมอะเด็กนั่น นี่มันกำลังออกมาจากตรงนี้ค่ะนี่รังมันอยู่ในนี้ นี่ อืม
โอ๊ย
เดี๋ยวจีจี้กับน้องหน่อยนั่งดูมดหน่อยมามาถ่ายรูปหน่อย